สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบีม กวีเผยสิ่งที่ บิ๊ก D2B ต้องการให้ช่วยเรียกได้ว่าขณะนั้นทำเอาบรรดาแฟนคลับนั้นต่างก็ตกใจกันเป็นอย่างมากที่แม้ว่านักร้องหนุ่มผู้ล่วงลับบิ๊กปานรวัฒน์กิติกรเจริญหรือ บิ๊ก D2B จะจากไปนานถึง สิบสาม ปีด้วยโรคติดเชื้อในสมองหลังประสบเหตุทางรถยนต์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แต่เชื่อว่าเจ้าตัวจะยังคงอยู่ในใจของแฟนคลับทุกคนเสมอก่อนหน้านี้ดาราหนุ่มบีม กวีตันจรารักษ์พี่ใหญ่แห่งวง D2B เพิ่งจะออกมาโพสต์ภาพสมาชิกครบทีม สาม คนผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวบีม กวีพร้อมอวยพรวันเกิดหนุ่มบิ๊กด้วยข้อความสุดซึ้งว่าสุขสันต์วันเกิดนะบิ๊กยังคิดถึงเหมือนเดิมปีนี้ผ่านไปเร็วมากเหมือนกระพริบตาจริงๆอาจจะเพราะว่าแทบทุกคนถูกบังคับให้อยู่บ้านไม่รู้บนนั้นมีโรคระบาดไหมนะฮ่าฮ่าฮ่าไม่น่าจะมีหรอกเนอะตอนนี้พี่เล่นหนังกับแดนอยู่สนุกดีนะไว้เสร็จแล้วจะเอาไปให้ดูเอิมแล้วก็ตอนแรกเขาทำท่าจะมีคอนเสิร์ต ยี่สิบ ปี D2B ด้วยนะแต่ก็อย่างที่รู้ตอนนี้เราไม่ควรรวมตัวกันเยอะๆฮ่าฮ่าให้ทุกคนเป็น sniper ไปละดีแล้วรักห่างๆไกลๆฮ่าฮ่าแต่พี่เชื่อว่าทุกคนยังคิดถึงนะยังคิดถึงเองด้วยยังมีคนเรียกพี่เป็นชื่อเองอยู่เลยบางทีเอิมหลานๆโตขึ้นเยอะมากวิ่งไล่ไม่ทันเลยช่วงนี้อาจเป็นเพราะว่าพี่ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจฮ่าฮ่าปีนี้เขาไม่ได้มีการรวมตัวกันที่วัดนะแต่งานทำบุญมีเป็นกลุ่มเล็กๆเดี๋ยวแวะไปแล้วเจอกันน้องมีความสุขมากๆในวันเกิดน้องก่อนที่บีมจะพาบุตรชายฝาแฝดน้องทีน้องพีพร้อมด้วยแดนวรเวทไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ของหนุ่มบิ๊กถึงที่บ้านแถมงานนี้ยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักของคุณปู่ที่เล่นกับหลานๆเห็นแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจมากๆถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ทำให้แฟนคลับวง D2B หลายคนถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่กันเลยทีเดียวล่าสุดหนุ่มบีมก็ได้เปิดใจผ่านรายการว่าในความคิดส่วนตัวตนรู้สึกว่าบางครั้งเขาก็อาจจะยังอยู่เมื่อเวลาเราจากไปแล้วทิ้งพลังงานบางอย่างไว้ตนว่าพลังงานบางอย่างในส่วนนั้นของบิ๊กเป็นพลังที่เขาหวงแหนพ่อแม่มันก็ยังสถิตอยู่ตรงนั้นบางครั้งก็มากระทบตนหรือแดนเวลาไปไหว้เขาสมมุติยืนอยู่กับแดนบางทีก็รู้สึกเหมือนมีสายลมอะไรสักอย่างมาโอบเราไว้อาจจะเป็นความรู้สึกที่คิดไปเองก็ได้หรือบางครั้งจะมาในรูปแบบพลังงานบางอย่างไมหอนหรือมีเสียงขึ้นมาก่อนที่เจ้าตัวจะเล่าเหตุการณ์ที่ทำให้น้ำตาไหลว่าวันนั้นไปทำบุญเสร็จแล้วแดนมาบอกว่าบิ๊กมาหาเหมือนมาสื่อว่าเขาต้องมีศาลอยู่หน้าบ้านตนไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เลยอธิษฐานกับรูปบิ๊กว่าถ้าอยากให้พี่ทำอะไรมาให้รู้สึกหน่อยว่าต้องการพี่นะก็ขึ้นรถจะออกจากวัดสักพักเรื่องเสียงในรถหอนซึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะไม่มีไมค์แต่มันหอนตอนนั้นร้องไห้เลยทำอะไรไม่ถูกตนขับรถอยู่จึงพูดว่าถ้าไม่หยุดพี่จะไม่ช่วยแล้วนะเครื่องเสียงจึงเงียบลงหลังจากนั้นเลยจัดการเรื่องศาลให้เรียบร้อยท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ